สวัสดีครับ FC ทุกท่านวันนี้พามาชมทรัพย์เช่าสวยๆนะครับอยู่ติดถนนเสรีไทยเลยมีตึก 5 ชั้นนะครับแล้วก็มีโกดังด้านหลัง โกดังเป็นหลังคาแล้วก็ผนังเปิดโล่งนะครับโกดังด้านหลังประมาณเนื้อที่ประมาณ 1,000 ตารางเมตรนะครับบนเนื้อที่ 4 ไร่กว่านะครับติดถนนเสรีไทยแบบนี้นะครับทำเลดีๆแบบนี้เลยอ่ะไปชมนะครับ นี่ถนนเสรีไทยนะครับอยู่ใกล้ๆแยกสวนสยามนะครับ ถ้ามาจากมีนบุรีเลยแยกสวนสยามนิดหนึ่งนะครับประมาณ100 เมตร อยู่ติดถนนเสรีไทยแบบนี้เลยนะครับถ้าได้สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ 0959022479 สุขุมอสังหาครับตรงนี้เหมาะทำอะไรบ้างทำโกดังคัดแยกสินค้าทำโกดังเคอรี่ อะไรพวกนี้ได้นะครับแล้วก็ จะทำเป็นอู่ซ่อมรถก็ได้นะครับนี่อันนี้ธนาคารกรุงเทพแยกสวนสยามนะครับฝั่งนี้มาจากทางมีนบุรี แล้วก็ ฝั่งนี้ก็มุ่งหน้าไป บางกะปินะครับก็ ออกไปนิดเดียวก็จะขึ้นวงแหวนได้เลยนะครับวงแหวนกาญจนาภิเษกนะครับ ขึ้นทางด่วนก็สะดวกนะครับติดถนนเสรีไทยแบบนี้นะครับ หาไม่ได้ง่ายๆนะครับบนเนื้อที่ 4 ไร่กว่านะครับแปลงนี้ให้เช่านะครับ นี่นะครับ ตึกก็สวยนะครับตึก 5 ชั้น สวยๆแบบนี้แล้วก็ ด้านหลัง เป็นโกดังนะครับ มีหลังคา เป็นโครงเหล็กมีหลังคาสังกะสีนะครับแล้วก็พื้นเทคอนกรีตแล้วนะครับ ก็ปรับปรุงทำ อะไรแล้วแต่ผู้เช่ารายใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันนะครับโครงสร้างเหล็กยัง โอเคอยู่ยังแข็งแรงนะครับ ส่วนหลังคาสังกะสีอาจจะมีผุบ้างเล็กน้อยนะครับ นี่บนเนื้อที่ 4 ไร่กว่านะครับ4 ไร่เศษๆน่าจะประมาณ 4.2 ไร่นะครับคร่าวๆนี่อันนี้เป็นโกดังนะครับ มีหลังคา ผนังเปิดโล่งนะครับโครงสร้างเหล็ก พื้นคอนกรีตเต็มพื้นที่นะครับ นะครับโครงสร้างเหล็กยังแข็งแรงมากนะครับ ท่านใดสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ 0959022479 สุขุมอสังหาครับ ก็ทำโกดังคัดแยกสินค้าทำอู่ซ่อมรถหรือว่าจะทำเป็น สถานที่พักฟื้นคนชราก็ได้นะครับตรงนี้มีกั้นห้องไว้หลายห้องนะครับตึกเนี่ยแล้วก็ด้านหลังก็เป็นที่ เดินพักผ่อนของ ผู้สูงอายุได้นะครับนี่ ไปเดี๋ยวผมพาไปดูภายในอาคารกันครับ เป็นอาคารคอนกรีตนะครับ4 ชั้นครึ่ง หรือ5 ชั้น <laughs> ตรงนั้นเป็นชั้นลอยอ่ะเขาเรียกเป็นชั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจ บางที่ก็เรียกเป็นชั้นบางที่ก็เรียกเป็น ครึ่ง นี่นะครับอันนี้เป็นลานหน้าตัวตึกนะครับกว้างๆโล่งๆแบบนี้ มีศาลานั่งรับลมเย็นๆตรงนั้นชิลๆอีกหนึ่งหลังนะครับ ใกล้นิคมบางชันนะครับใกล้ตลาดมีน ใกล้จุดขึ้นลงทางด่วนนะครับวงแหวนกาญจนา สะดวกกว่านี้หาที่ไหนได้ครับนี่ตึกนี้ทำเลดีมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องโถงชั้นล่างนะครับก็เป็นโถงกว้างๆแบบนี้ เพดานสูงมากนะครับ นี่นะครับ ท่านใดสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ 0959022479 สุขุมอสังหาครับตรงนี้ก็จะมีกั้นห้องไว้2ห้องนะครับอันนี้1ห้อง อันนี้1ห้องนะครับ ไปดูห้องนี้ก่อนละกัน ห้องนั้นรู้สึกว่าจะล็อกนะครับ นี่อันนี้ก็ห้อง1ห้องนะครับ กว้างอยู่นะห้องนี้ครับ ถัดมาไปดู ห้องอื่นๆกันนะครับ ด้านหลังก็จะมีอีก2ห้อง ชั้นล่างนะครับแล้วก็จะมีโซนห้องน้ำนะครับ อันนี้จะเป็นห้องน้ำห้องครัว ดูห้องน้ำนิดนึง ห้องน้ำอันนี้มี2ห้องนะครับ ก็เป็นชักโครกนะครับ แล้วก็มีโถฉี่ แล้วก็จะมีตรงนี้อีก2ห้อง ก็ชั้นล่างมีกั้นห้องไว้4ห้องนะครับ ประมาณนี้นะครับชั้นล่าง แล้วก็อันนี้ห้องที่4ของชั้นล่างนะครับ โอเคเดี๋ยวตามผมไปดูชั้นถัดไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชั้น2นะครับ ชั้น2ชั้น2มี3ห้อง4ห้อง3ห้องครับ นี่นะครับอันนี้ห้องที่1นะครับ อันนี้เป็นชั้น2หรือชั้นลอย แล้วก็ทางนี้จะเป็นห้องหนึ่งแล้วก็จะมีห้องนี้มันจะตีทะลุไปถึงห้องนู้นเลย นี่นะครับ นี่ก็จะตีทะลุมาห้องนี้อีก ห้องใหญ่ๆนะครับ ติดถนนเสรีไทยเลยนะครับ มีตึก 5 ชั้น 1 ตึกนะครับ แล้วก็ โกดังด้านหลังบนเนื้อที่ 4 ไร่กว่านะครับ อันนี้ห้องน้ำ ตรงนี้มีตู้เก็บเอกสาร built-in นะครับ ออกทางนี้ก็จะเป็น ห้องโถงอีก 1 ห้องนะครับ แล้วก็จะมี มี 4 ห้องนะ ชั้นเนี้ยชั้น 2 มี 4 ห้อง มีตรงนี้อีก 1 ห้องนะครับ นี่ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำของชั้นนี้ ไปชมชั้นถัดไปกันครับ นะอันนี้ก็จะเป็นชั้น 3 นะครับ ชั้น 3 พื้นเป็นหินขัดนะครับ เป็นห้องโถงโล่งๆแบบนี้ โล่งกว้างมากนะครับ แล้วก็มีกั้นห้องย่อยไว้ 2 ห้องนะครับ นี่มีห้องฝั่งนี้นะครับ กั้นห้องย่อยไว้ 2 ห้อง นี่เลยนะครับ มีห้องชั้น 3 นะครับ แล้วก็อีกห้องหนึ่งอยู่ทางนี้นะครับ นี่ 2 ห้องย่อย กับห้องโถงใหญ่ๆนะครับ มีตู้ built-in ไว้ตรงนี้เป็นตู้เก็บเอกสารนะครับ ทำออฟฟิศทำสำนักงานได้เลยนะครับ นี่ก็จะมีห้องน้ำนะครับ โอเคไปชมชั้นถัดไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชั้น 4 นะครับ ชั้น 4 เป็นห้องโถงโล่งๆกว้างๆเหมือนชั้น 3 นะครับ นี่เลยนะครับ ท่านใดสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ 0959022479 สุขุมอสังหาครับนี่อยู่ ใกล้ๆแยกสวนสยามนะครับ อยู่ใกล้ๆกับนี่โชว์รูมโตโยต้านะครับอันนั้นเป็นถนนเสรีไทย ชั้นนี้มีกั้นห้องเล็กไว้ 3 ห้องนะครับ นี่อยู่ฝั่งนี้ห้องเล็ก ไปชมห้องนี้กันก่อนนะครับ นี่ 1 ห้องนะครับ ห้องเล็ก ติดถนนเสรีไทยเลยนะครับมีตึก 5 ชั้น 1 ตึกแล้วก็ข้างหลังเป็นโกดัง มีหลังคาผนังเปิดโล่งนะครับ พื้นที่ใช้สอยประมาณ 1,000 ตารางเมตร อ๋อมี 2 ห้อง2 ห้องแต่ห้องนี้ห้องใหญ่มาก นี่นะครับ นี่ชั้น 4 เนาะ ไปดูชั้นถัดไป ห้องน้ำจะอยู่ตรงนี้นะครับชั้น 4 อันนี้ก็จะเป็น ชั้นที่ 5 นะครับเป็นชั้นดาดฟ้า พื้นก็เป็นหินขัดแบบนี้นะครับ หลังคา สูงอยู่นะครับ แล้วก็จะมีลานด้านนอกโล่งๆกว้างๆนะครับ เห็นแบบนี้ โอเคถ้าได้สนใจเช่านะครับก็ติดต่อได้เลยนะครับ 0959022479 สุขุมอสังหาครับแล้วก็ สำหรับรีวิว ทรัพย์เช่าแปลงนี้นะครับก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งช่องของผมไว้ด้วยนะครับผมจะมีรีวิวบ้านคอนโด ที่ดิน อัปเดตให้ชมเป็นประจำนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ